สูงวัย
ครับครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
อันนี้ผมเชื่อถือฮะเพราะ นิติเนี่ยผมเชื่อถือ
ครับ ลุงชื่ออะไรครับ
นิพนธ์แสวงนามครับ
นิพนธ์แสวงนามเนาะ
ครับ
ตอนนี้ลุงมาจากไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ผมไปงาน ไปค้าขายงานเล็กๆน้อยๆที่
วัดสรรเพชร
ประจำปี ปิดทองไหว้พระวัดสรรเพชร
สามพราน
ตำบล ชายยายชาตำบลอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ
ครับแล้วลุงตอนนี้ลุงจะไปไหนต่อ
ก็จะกลับไปที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะมี เสื้อผ้าติดตัวนะนี่นะที่เห็นนี่เนาะ
ครับครับ
มีเสื้อผ้า
เสื้อผ้า ก็
จะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปทำอะไรครับ
ตรงนั้นจะเป็นที่พักผ่อนแบบอาศัยบ้านเป็นร้านขายเสริมสวย นอนหน้าบ้านเขาแล้วก็
อ๋อนอนหน้าบ้านเขาคือพูด
ช่วยทำความสะอาดหน้าบ้านเขาเช็ดถู
อ่าครับ
ก่อนเขาจะมาเปิดร้านแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้เขาครับ
ตอนนี้ลุงอายุกี่ปีแล้วครับ
เกิดปี 2496 ถ้านับพศก็ 70 แต่เต็มเดือนสิงหา
เดือนสิงหาแล้วทีนี้พูดอย่างง่ายๆไปอาศัยอยู่หน้าบ้านเขาคือไม่มีบ้านของตัวเองนะ
ครับ
ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลุงทำงานทำการอะไรอยู่เสียง ว่าก็ทำงานหลายอย่างทำงานบริษัทสุดท้ายมาทำงานรปภ
ครับ
พอ60 ปีเกษียณแล้วก็ไม่มีงานทำ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยประกอบอาชีพด้วยการเป็นค้าขายเล็กๆน้อยๆตามงานวัดต่างๆนะครับ
ตามงานวัดปิดทองไหว้พระ ครับเป็นรับเขาไปอีกทีหนึ่ง
ไปรับเขาอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้ลงทุนเป็นรับมาแล้วขายเป็นเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไม่มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเองไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยครับเพราะว่าตอนนี้ตอนที่เคยทำงานอยู่แล้วก็ขายต่อให้เพื่อนไปเป็นบ้านเก่าๆโบราณ แล้ว
ตอนนี้
แล้วเพื่อนก็ให้ไปให้พวกชาวต่างชาติเช่าอยู่
ไม่มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเองเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็จะทำงานทำการอายุมากแล้วก็ไม่เขาไม่รับเนาะ
หมดแล้วครับเขาไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้ว
เพราะเกินอายุเขาตามกฎหมายเขาไม่รับ
70 ปีแล้วคุณลุงได้ มีรายได้จากอะไรบ้างรัฐบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีไหม
มีครับมีครับ
มีนะแล้วก็เงินผู้สูงอายุ
รับครับ 600 บาทต่อเดือน
รับ 600 บาทต่อเดือนก็พออาศัยได้กินไปแต่มันก็ไม่พอหรอกเนาะ
ครับ ก็คงนั้นแหละ
ไปเช่าบ้านอยู่ก็ไม่ได้ก็เลยต้องอาศัยอยู่หน้า
ไม่ได้แล้วเฉลี่ยแล้วไม่พอวัน600ก็20 บาทนะ
เลยต้องอาศัยไปอยู่หน้าบ้านเขา
ก็ครับ
ผู้ใจบุญอยู่แถวแถว
ครับแต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะต้องช่วยเหลือเขา
ช่วยเหลือเขาอยู่แถวแถวไหนครับบ้านที่ว่าเนี่ย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตอนนี้ผมเจอลุงที่ สะพานโพแก้วเนาะสะพานโพแก้วเขตสามพรานนะครับเลยก็ให้ขึ้นรถมาด้วยกันตอนนี้มาถึงตลิ่งชันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
จะส่งลุงขึ้นรถเมล์ต่อนะ
ครับครับครับ
ผมจะให้ค่ารถไปนะให้ค่ารถเมล์ไป
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
ปัญหาของผู้สูงอายุนะครับ แล้วทีนี้ครอบครัวไปไหนหมดครับลูกเมีย
เคยมี มีเมียกับลูกชาย
เออ
แต่เมียลูกชายนี่ก็มีการทะเบียนสมรส
ครับ
แต่ยังไม่ได้หย่ากันอยู่ในใช้นามสกุลเดิมอยู่แต่คุณแสวงนาม
นามสกุลเดิมครับ
แล้วก็ลูกชายผมก็เรียนจบที่บ้านเกิดเมืองนอนมหาวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี
ครับ
ปัจจุบันก็ไม่รู้จักกันเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงเขาด้วยตนเองให้แม่เขาเลี้ยง
ครับ เออแต่
และผมก็ทำงาน
ก็ขาดการติดต่อกัน
ถูกต้องครับ
ภรรยาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ครับครับ
เสียชีวิตแล้ว
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่แต่แยกทางกันมานานแล้ว
แยกทางกันมาเกือบ40 ปีแล้วครับ
พูดอย่างง่ายๆตอนนี้ลุงก็เป็นเหมือนคนหัวเดียวกระเทียมลีบ
ถูกต้องครับ
ไร้บ้าน
ครับ
เออนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยลุงก็เคยเป็นคนที่ทำงานทำการนะ
ครับทำงานบริษัทครับ
ทำประโยชน์ให้กับสังคมมาเยอะแต่
ครับครับเสียภาษีให้รัฐทุกปีครับ
เออแล้วไอ้เงิน600
นิติบุคคลนะ
บาทที่รัฐบาลเขาเยียวยามาเนี่ยสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยลุงเห็นว่ามันน้อยไปไหมหรือมากไปไหม
แต่ถ้า ส่วนกระแสที่ว่าคนเคยรับมาเขาบอกว่า มันไม่พออ่ะ
ไม่ในตัวของลุงเองอ่ะมันพอไหมพอใช้ไหม 600
ก็ประมาณ ครึ่งเดือนครับ ใช้แบบประหยัดประหยัดได้ 15 วัน
ได้ โอ้ได้ครึ่งเดือนเลย <laughs> โอ้เก่งจัง ห้า
เพราะอาศัย ข้าวก้นบาทพระ
ข้าวคนบาทพระ
ครับที่วัดเสาวรีคือวัดมะกอก
อ๋อวันมะกอกเขาก็ให้ความเมตตา
ครับ ครับถูกต้องครับก็ไปช่วยกวาดใบไม้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
พระท่านก็ให้ ขวดใบไม้ท่านก็ให้กินข้าวกินน้ำไป
ครับครับครับ
เออนะประทังชีวิตไป
เพราะว่าเราอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าทำไปขอเขาอย่างเดียวต้องช่วย
ตอนนี้หมดความฝันแล้วนะอนาคตอะไรต่างๆหมดความฝันแล้ว
มันก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆเพราะร่างกายแข็งแรงอยู่
สู้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดเท่านั้นเอง
ครับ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 
ไม่ให้เป็นภาระ
อย่าไปทำความเดือดร้อนของสังคม
ไม่ให้ทำความเดือดร้อนแค่นั้นเอง
อย่าทำผิดกฎหมาย
ความฝันเรื่องอนาคตเลิศหรู
ครับ ครับ
มั่งมีร่ำรวยอะไรคงไม่คิดแล้วเนาะ
ครับครับ
แต่รู้สึกว่าเงิน600 บาทนี่มันจะน้อยไปนิดนึงใช่ไหม
ก็สังคมคนผู้สูงอายุรับกันมาเขาบอกน้อย
ถ้าสัก 3,000พอไหม
เห็นด้าน
เดือนหนึ่ง
ขอโทษนะได้ อะไรพรรคการเมืองอ่ะมีสองพรรคอะไรเนี่ยจำไม่ได้ว่าจะขึ้นให้3,000นะ
พรรคเสรีรวมไทยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเขาก็มีนโยบายเรื่องนี้อยู่นะ
แต่ไม่ใช่ กระทันหัน ใช่ครับใช่ครับ
3,000 บาทถ้า3,000 บาทนี่น่าจะดีขึ้นไหม
ก็ตกวันละ100
น่าจะพอเยียวยาชีวิตเราได้ไหม
คิดว่าน่าเพราะว่าข้าวแกง40 บาทก๋วยเตี๋ยว 60 บาท
เออ โอเคครับ
สองมื้อก็เท่าร้อยนิดหน่อย
ก็เรียกว่าพออยู่ได้นะ
คิดว่าได้ครับ
แต่600 บาทมันดูจะน้อยเกินนะ
ครับถ้า 3,000 บาทนี่ครับมันมีห้องเช่าเล็กๆนะห้องละ
อืม
1,200มีครับที่แบ่งเช่า
เออพอจะมีที่อยู่ได้เออ
ครับจะมีสุขอาศัยกันแดดกันฝนได้
เอาถามจริงๆในสภาพในฐานะที่ลุงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่ไร้บ้านเนี่ยนะครับและมีบุคคลอื่นๆในสังคมเนี่ยที่มีลักษณะอย่างลุงคือเป็นผู้สูงวัย
ครับ
นะครับแต่ไม่มีบ้านอยู่อาศัยไม่มีงานอาชีพเพราะอายุมากแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ อยากจะให้สังคมเนี่ยมาดูแลผู้สูงอายุผู้สูงวัยที่ไร้บ้านแบบลุงเนี่ยยังไงบ้างต้องการอะไรจากสังคมบ้าง
เห็นมีเขาบอกว่าเขาจะสร้างที่พักอาศัยให้ผู้สูงอายุที่ไร้ความสามารถเนี่ย
อืม อืม
คล้ายๆพวกแฟลตอะไรเงี้ย
โอ้ให้อยู่
ครับแต่ว่าเห็น พูดกันมาหลายปีเลยก็ยังไม่เกิดขึ้นเลย
ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ
ครับ
ถ้ามีได้ก็คงจะดีนะ
มีแต่ที่มันมีมานานครับว่าสงเคราะห์นะ
อืม
กลุ่มนี้เขาไม่อยากไปเขาบอกเหมือนคุกที่สอง
อืม เอาคุกที่สองอันนั้นก็แล้วแต่ความสำ
เพราะมันไร้เสรีไร้อิสระเขาบอกเขาอยู่เดิน
นั้น อืม
ข้างถนนไปเลยเนี่ยอิสระกว่า
ชอบอยู่ข้างถนนดีกว่า <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่
ครับ อันนี้มันพูดกันจริงๆนะฮะ
เอออันนั้นก็แล้วแต่
ทุกคนพูดเลยว่าเขาบอกอะไร
อืม
สังคมสังเคราะห์นะไม่ใช่สังเคราะห์อ่ะ
ไม่ชอบ
สังเคราะห์
ไม่ชอบอยู่ใต้กฎระเบียบของใครเอา
ใช่เขาบอกไม่ใช่สังเคราะห์สงเคราะห์เป็นสไอ <laughs> เขาเรียกว่า อะไรเคราะห์อะไรบอกว่าเป็นระเบียบอะไรนะเป็นคุกที่สองเขาบอก
ครับ คุกที่สองนะอ่ะโอเค
ครับ
ผมก็จะส่งลุงเดินทางต่อขึ้นรถเมล์ต่อแล้ว
ครับขอบคุณมากครับก็
นะครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ที่ท่านผู้ช่วยสสของพรรคเสรีรวมไทยของท่าน พลเอกเสรี
พ้น
พิสุทธิ์ ติยเวชนะก็มาให้เมตตา
อ๋อ ครับ
ลงมาส่งผมแล้วก็ เมตตาให้ค่ารถค่าอาหารไปมื้อหนึ่งก็ตอนนี้ก็โอเคครับท่านเป็นนักกฎหมายก็ช่วยเหลือโดยสังคมนี้ก็ ขอให้ท่านเจริญในหน้าที่การงาน
เดี๋ยวผมไม่ได้ให้อะไรเลยนะผมพามานี่ผมเดินทางมาทางนี้อยู่แล้ว
ครับเพราะว่าทางผ่านท่านเห็นผมอยู่เดินถนนแล้วก็รับมา
นะครับ <laughs> ช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆไม่ได้ให้อะไรมากมายหรอก
ครับ เขาเรียกว่ามัน สงเคราะห์ซึ่งกันและกันอะไร
ค่ารถเมล์อะไรเนี่ยนะ
ครับครับครับ
ครับก็ขอให้ลุงเดินทางโดยสวัสดิภาพนะดูแลสุขภาพตัวเองนะลุงนะ
ครับครับ
นะครับสังคมก็ยังเป็นห่วงลุงเสมอนะครับ
ครับครับ
คนในสังคมเพียงแต่เขา
ครับครับ
มีการมีงานกันเขารีบเร่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะส่งลุงตรงนี้เลยครับขอบคุณครับลุง
ครับครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ส่งคุณลุงนะครับขึ้น รถเมล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินทางนะครับมาที่ทำงานนะครับเพื่อทำหน้าที่ นะครับ การงานต่อไปนะครับนี่นะครับเพื่อนๆครับ สังคมนี้นี่นะครับ คนเก่งมีเยอะนะครับคนไทยในคนเก่งมีเยอะนักคิด นักปรัชญานะครับ แต่คนที่ มีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นนั้นนะครับผมเห็นว่านะครับยังมีไม่มากนะครับแต่ก็มีนะครับในสังคมนี้ นะครับคนเราต้องช่วยเหลือกันนะครับบางครั้งเราก็ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่จะสามารถช่วยได้ นะครับบางครั้งคนอื่นก็ต้องช่วยเหลือเรานะครับสังคมจึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกครับก็เป็นธรรมดาอยู่เองนะครับไม่มีใครอยู่คนเดียวได้และไม่มีใครช่วยตัวเองได้ในทุกปัญหาในทุกมิติของปัญหาในการดำเนินชีวิตครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอลงไว้แต่เพียงนี้นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยๆกัน ดูแลนะครับผู้คนในสังคม นะครับ ซึ่งสังคมจะอยู่ได้นั้นนะครับอยู่ได้เพราะความเมตตากรุณาซึ่งมีต่อกันนั่นเองอย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นะครับ ว่าเมตตาธรรมนั้นค้ำจุนโลกนะครับอยากจะให้โลกอยู่อย่างสันติสุขเราต้องเป็นคนที่มีเมตตานะครับและช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เราจะสามารถช่วยเหลือได้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ